ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง chanel ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เรามาพบกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ท่านรวยแล้ว ท่านใดที่เลื่อนผ่านมาได้เจอคลิปนี้ แสดงว่าท่านมีบุญวาสนา ดวงพ้นเคราะห์แล้ว สำหรับท่านใด ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัยให้ท่านนั้นมีโชคลาภ มั่งคั่ง ร่ำรวย มีเงินแสนเงินล้าน เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ คำทำนายต่อไปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หมอดูทำนายห้าราศี ชีวิตเปลี่ยนเป็นเศรษฐี ดวงรุ่งโรจน์ รวยเงินทอง จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนกันบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง ราศีมีน ชีวิตเกิดมาลุย แต่ก็ไม่ใช่จะลุยได้ในทุกๆเรื่อง ในช่วงนี้ต้องเลือกเรื่องที่ลุย เพราะการลุยของคุณจะส่งผลดี และทำให้คุณนั้นมีโอกาสเริ่มต้น ช่วงนี้การงานมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ที่ดี ใครที่มองหาโอกาสในเรื่องของงาน บอกเลยว่าจะได้รับการประสานงาน ซึ่งงานใหม่ช่วงนี้ไปได้ดี บางท่านอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น มีความรับผิดชอบงานที่สูงขึ้น ซึ่งส่งผลดีต่อหน้าที่การงานของคุณในอนาคต ส่วนด้านการเงิน นอกจากรายรับที่ได้จากการทำงานแล้ว คุณยังมีช่องทางอื่นที่จะสร้างเม็ดเงินให้คุณอีก ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเสริม ซึ่งตรงจุดนี้บางท่านอาจได้รายรับที่มากขึ้นกว่าเดิม และเม็ดเงินที่ได้จากงานประจำก็จะเพิ่มขึ้นอีกด้วย เคล็ดลับเสริมดวง เกื้อกูลต่อผู้ใหญ่ภายในบ้าน จะเป็นมหามงคล เสริมดวงเป็นที่สุด ชีวิตจะก้าวหน้า สอง ชาวราศีมังกร คุณมีความเป็นผู้นำสูงอยู่แล้วโดยพื้นฐาน การใช้สิ่งนี้กับเหตุการณ์ในปัจจุบัน ทำให้การงานของคุณนั้นราบรื่น การงานหากใครที่น้อยใจในที่ทำงาน อยากลาออกแบบฉับพลัน อันนี้ห้ามเด็ดขาด เพราะคุณมีสิทธิ์ที่จะตกงาน แต่ในระยะยาวบอกเลยว่า ดวงการงานจะมีความราบรื่น บางท่านได้เป็นใหญ่เป็นโต แต่ถ้าใครที่จะลาออกไปทำธุรกิจของตัวเอง สามารถทำได้ การงานจะค่อยๆราบรื่นตามลำดับ ส่วนการเงิน ช่วงนี้การเงินโดดเด่น ไม่ว่าจะหยิบจับทำการใดๆ ก็เกิดผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง เคล็ดลับเสริมดวง บริจาคมูลนิธิที่เกี่ยวกับผู้ป่วยยากไร้ ผู้ป่วยอนาถา จะส่งเสริมดวงชะตาให้ช่วงนี้มีโอกาสก้าวหน้า ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหา สาม ราศีกรกฎ พลังในการดำเนินชีวิตมีอย่างเต็มเปี่ยม หนึ่งสมองสองมือ สามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตัวเองได้ในช่วงนี้ เริ่มที่ดวงการงาน บางท่านอาจมีเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดในช่วงนี้ แต่จังหวะของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใครที่ทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ บอกเลยว่าจะนำพาความสำเร็จในเรื่องของงานมาสู่ตัวคุณ ส่วนการเงิน คนที่ขยันหมั่นเพียร บอกเลยว่างานจะเกิดความราบรื่น สามารถสำเร็จลุร่วงไปได้ด้วยดี อะไรที่อยากทำให้รีบลงมือทำ จะสำเร็จฉับพลัน เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญในสถานที่ใกล้น้ำ ติดน้ำ จะถูกโฉลกและส่งผลดีต่อดวงชะตาคุณในช่วงนี้ สี่ ราศีธนู นับเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตคุณ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทำให้ชีวิตของคุณนั้นสดใสขึ้น การทำอะไรแบบเดิมๆ อาจทำให้เสียโอกาสที่ดีที่กำลังจะมีเข้ามา เริ่มกันที่การงาน ช่วงนี้งานจากยากจะกลายเป็นง่ายขึ้น จังหวะนี้คุณจะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการงาน และได้รับการช่วยเหลือแบบไม่มีเงื่อนไขจากคนรอบข้างอย่างแน่นอน การเงิน ช่วงนี้เวลาของคุณจะสามารถหาเงินเก่งเป็นพิเศษ บางท่านทำงานประจำก็จะมีความขยันหาเงินเสริมอีก ซึ่งนั่นก็ทำให้รายได้ในช่วงนี้ของคุณนั้นเพิ่มพูนมากขึ้นอีกด้วย ดวงชะตาของคุณกำลังจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เคล็ดลับเสริมดวง สงเคราะห์เด็กยากจน เด็กด้อยโอกาส ให้ทุนการศึกษา จะส่งเสริมดวงชะตาช่วงนี้เป็นที่สุด สุดท้ายนี้ ราศีพิจิก ช่วงเวลานี้ต้องใช้ความอดทนกับทุกๆอย่าง ดวงการงานมีเรื่องจุกจิกตลอดเวลา สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของบริวาร บริวารค่อนข้างที่จะสร้างปัญหาให้ ส่วนงานด้านอื่นจะค่อยๆเกิดความราบรื่นดี ดวงการเงินหมุนเงินค่อนข้างดี มีโอกาสที่จะมีรายรับเพิ่มมากขึ้น รายจ่ายลดน้อยลงแล้ว ดวงชะตากำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นอย่างแน่นอน เคล็ดลับเสริมดวง ขอแนะนำให้คุณนั้นทำบุญไหว้พระ อานิสงส์ผลบุญจะส่งผลแบบตัวคุณแบบฉับพลัน จะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ